หรืออาจจะเลื่อนมาอาจจะกลางเดือนแต่ละปี คณะกรรมการ
พรุ่งนี้ เจ้าภาพขอเรื่องเพชรต่างสี
พร้อมกับคณะสงฆ์ก็จะร่วมประชุมจัดงาน
นครปฐมนะคะแต่สำหรับคืนนี้น่าจะเป็นดำดง
ก็จำไว้ และมาเที่ยวในค่ำคืนนี้ก็ใช้สิ่งที่ปากน้อยๆก่อนจะไปใกล้จะกลับ
สวัสดีคุณหญิงอ้อค่ะ
หรือจะหาอะไรรับประทานแล้ว
พรุ่งนี้ถ้าใครยังติดใจเรื่องนั้นก็เจอกันวัดใหม่เพียงเกียวนะคะเรื่องเพชรต่างสี
พาผู้สูงอายุ ผู้เฒ่าผู้แก่ มาตั้งแต่วัน
สวัสดีแม่ใหม่สวัสดีจ้า สวัสดีพี่หญิงอ้อด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี้อะไรรับประทานพาท่านมาปิดทองแล้วขอราชขอพรเสร็จแล้วก็พาท่านกลับบ้าน
ไม่เจอกันนานเลย
ช่วงค่ำหน่อยก็เป็นคุณหนูคุณน้องพี่สาวน้องสาว
คืนนี้ดำดงไปแล้วแหละประมาณ 50% แต่อีก 50% รอดูว่าเขาจะเปลี่ยนเรื่องหรือเปล่า
เดินทางกันมา ไปพาผู้เฒ่าผู้แก่ เดินทางกันมาก่อน
สวัสดีค่ะคุณถนอม
เพราะเดี๋ยวจะมืดค่ำบางทีท่านเดินไม่เห็น
สวัสดีดาวทั่วเนี่ย ถ้าดาวทั่วมากับ
มองไม่เห็น
พี่หญิงอ้อมาเนี่ย น่าจะไม่พลาดนะ
มาติดกันไว้ก่อน
น่าจะช่วยแม่ได้อีก
นี่โกนหมดสามคืนแล้ว
คนละใบสองใบ
ยังไม่ได้ติดก็คงจะเป็นพรุ่งนี้
สวัสดีจ้าหนึ่งแดงนี
นะครับคืนสุดท้าย
่ ได้7 ใบละ
จับจองทูบเทียนทองกันหรือยังพ่อจ้าแม่จ๋า
ดาวทั่วว่าไง ขอสักใบหนึ่งแล้วก็พี่หญิงอ้อสักคนละหนึ่งใบได้ไหมคะ
เดินทางกันมาถึงใหม่ๆยังลานบุญลานกุศลของวัดมะกอก ในพ.ศ. 2568
ของใครอะลุง
ในงานนมัสการปิดทองพระป่าเรไร
โอ้
หลวงพ่อแดง สมเด็จโตพรหมรังสี ปิดทองขอราชขอพรเป็นที่เรียบร้อย
ตลิ่งชันจ้ะ
ลงมาถวายสังฆทาน
เรื่องไหนก็ดูสนุก
พระเดชพระคุณหลวงพี่หลวงน้า
แม่สวยมากเลยวันนี้ มัน
ก็รอน้ำวัดทองคณะกรรมการ
แอปโทรศัพท์มันดีอะค่ะ เลยดูดี
กับสายทานศรัทธาสายบุญ กับบรรดาท่านสาธุชน เดี๋ยวท่านนำกระป๋องสังฆทานไปกล่าวนำไม่ว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เริ่มมีทายกทายิกา
พรุ่งนี้ย้ำเพชรต่างสี
เรากล่าวนำคำถวาย
ชอบแน่นอน
เสร็จแล้วก็ถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
จัดไปหนึ่งแดงนี
จะได้สินให้พร่ รับน้ำพระพุทธมนต์
7และ 7และ
เพื่อเป็นสิริมงคล
ดาวทั่วจัดมาแล้ว
เวียโกนนวด
เสร็จถวายสังฆทานแล้ว
สวัสดีพี่สมศรีค่ะ
ก็ลงมาสร้างกระเบื้อง
พี่สมศรีมาก็ไม่ผิดหวัง
เอาไป ฮะ
ตา
เนี่ยค่ะ
บ้าน
แต่งตัวอย่างเงี้ยพี่แนท
ไปบูชาขอ
แต่งตัวง่ายดูดีนะดู
บารมี
มันผอโรงเรียน
ขอโชคขอลาภให้คุ้มครองเรา
ได้กี่ใบแล้ว
เดินทางไปไหนให้รอด
ได้7 ใบช่วยให้หน่อยนะ
อ๋อรายวันนี้รายได้ใช่ไหมรายได้วัน
ปลอดภัย ขอให้
ได้
แรกอะเออผมใช้อะไรจากรายได้วันแรก
ร่ำให้รวยขอให้เงินทอง
หนูก็โดนแบนไป 7 วันเหมือนกัน
ไหลมาเทมาตลอด
เออ อ่ะช่วยให้หน่อยจะได้สมหน้าไอ้เติ้ลมาหน่อย
ยันพ.ศ.
ช่วยให้หน่อยค่ะ
68
ไอ้ถ้าเกิดว่าได้10
ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ถูกรางวัลที่
ไปเท่าเดี๋ยวพี่แน็กก็โดนคลองหลังลงลิเก
ไอเติ้ลดีว่าให้เติ้ลดึกของข้างหลังเนี่ยค่ะ
หนึ่ง มีบริษัทห้างร้านก็ขอให้ร่ำให้รวยให้โชคดี
มาเร็ว วันนี้เรื่องดำดงค่ะ
ลูกค้าเข้าเยอะๆเงินทองไม่ขาดกระเป๋า
ยังนิ่งกันอยู่อีก
ไหลมาอย่างแม่น้ำคงคา จับจองธูปเทียนทองบุปผามาลัย ดอกไม้หอม
สวัสดีค่ะ
เดินทางมาถึงแล้วพ่อตั้งแม่จ๋า ปิดทองกันหรือยัง
สวัสดีครับคุณต้นกล้า
บรรดาพ่อยกแม่ยก เดินทางมาชมลิเก มาทำบุญทำกุศล
อย่านิ่งกันดีคะ
ร่วมบุญกับทางวัดนางดอก
อย่านิ่งกันดิเดี๋ยวเติ้ลมันเยาะเย้ย
ก่อนจะชมก่อนจะดูทางด้านเราและสดสดโชค ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลา
สวัสดีคุณวาสนาค่ะคุณวาสนาลอยกระทงมาแล้วสวัสดีคุณสายชนค่ะ
ที่ทำการแสดง มีแบงค์ร้อยก็มาแลกแบงค์ย่อย มีแบงค์พันก็มาแลกแบงค์ร้อย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาเร็วมาเร็วมาเร็วติ๊งร้อนๆเร็ว
คณะกรรมการก็ได้เตรียมไว้
อ้าวเป้าหมายครบแล้ว
ให้กับบรรดาท่านสาธุชน ไม่ต้องไปแลกตามร้านค้า ก็เตรียมไว้หลายตังหลายหมื่น นะให้กับบรรดาท่านสาธุชนได้ทำบุญหลายๆกองบุญด้วยกัน
แม่ใหม่เดี๋ยวไปหาใกล้บ้านมากมาจ้ามาจ้า
ตอนนี้กระแสไฟจากทีมงานสมไทยการไฟฟ้า
มาได้เลยนะจ๊ะ
ก็เริ่มเปิด ให้มันสวยงาม มีไฟประดับมีงานก็ต้องมีไฟประดับ ตอนนี้ก็เริ่มเปิด
ช่วยกันติ้งหน่อยเร็วทั้ง 400กว่าคนเนี่ย
มีแบงค์ร้อย แบงค์พันก็ดีมาแลกทางด้านที่ทางด้านโฆษก เลขผมประชาสัมพันธ์อยู่นี่ ไม่ต้องไปแลกกันนอกคณะกรรมการได้เตรียมไว้แต่ละคืนละคืนนะ จะเป็นหมื่นสองหมื่น พันสองพัน เพื่อให้กับบรรดาท่านสาธุชนที่แบบ ได้ทำบุญทำกุศลแต่ละกองบุญด้วยกัน เรามีแต่น้อยเราก็ทำแต่น้อย
โอ้ไม่มีอะค่ะใกล้เชียงใหม่ไม่มีเลย
นะ เดี๋ยวมีเยอะเราทำทั้งหมด
ไว้หัวรังไปไม่ถูกตามรถ
ที่บ้านเจ้าจิต
สวัสดีนางร้ายปากแดงจ้า
เรามา ทุกวัน
นางร้ายปากแดงมาแม่ไม่ผิดหวังแน่แต่เขาต้องให้เนี่ยติ้งแม่เพิ่งจะได้แค่เนี้ย
เราทำทุกวัน บุญเราก็จะติดตามตัวเราไปเรื่อยๆนะ
นี่ สวัสดีจ้านางร้ายปากแดง
บุญเราก็จะสร้างนะ เรามีน้อยเราไม่ต้องไปทำเยอะ
วันนี้แม่ไม่ได้หวังอะไรเลยหวังว่าติ้งอ่ะจดแล้วจะเต็มกระดาษไปเนี้ยยาวเนี่ยถึงจะเลิกค่ะ
5 บาท 10 บาทนี่ก็ได้บุญ
นางร้ายปากแดงช่วยต่อหน่อยเร็ว
บางท่านเดินทางมาถึงแล้ว ตรงมาที่กองบริการ สักระตังมี5 บาทจะทำได้ไหม1 บาทจะทำได้ไหม ทำได้ บางทีพาคุณลูกคุณหนู
สวัสดีพี่หนึ่งค่ะ
หรือพี่ชายน้องชาย หรือคุณหนูยังตัวเล็กๆพามาเข้าวัด
ได้7 ใบแล้วนี่
มาปิดทองมาทำบุญ5 บาท 10 บาท 20 บาททำได้
ใครก็ได้ช่วยให้อีก3ใบดีคะจะได้เป็น
เสร็จแล้วลงไปติดโพเงินโพทอง
1ใบเทา ขอร้องแหละใครก็ได้ช่วยให้สัก3 ใบค่ะ
โพเนื้อโพ สวรรค์ มีใบโพ ให้กับบรรดาท่านสาธุชนเพียงสักอธิษฐานเพียง
ขอพี่หนึ่งดีกว่าพี่หนึ่งหรือไทยคะช่วยให้
ใบโพ
แม่สัก3ใบอะค่ะจะได้เป็น10ใบ
ยังไม่ได้จับจองเป็นเจ้าภาพเจ้าของ บัตรสมนาคุณ ใบละ20 บาทฉบับละ200 บาท ท่านขอโชคขอลาภขอบารมี กับหลวงปู่เยี่ยมหลวงปู่ เนื้อผ้าป่าเรไร
นี่เขาเตือนเรื่องอะไรเนี่ย
มีผ้าป่าเรไร
เขาเตือนบ่อยเรื่องอะไร
ฮะ
ที่เขาเตือนบ่อยเรื่องอะไร
เตือนบ่อยเหรอแสดงว่าเสียงอะไรเสียงที่เขาคนพูดน่าจะเข้ามา
มอเตอร์ไซค์
เนี่ยมึงดูดิ
ท่านนำมาไปจอด
กูสั่งเสื้อมา
สวัสดีค่
ที่ในศาลา
7 ตัว
ะ
ได้นะครับ
ผ่านทาง TikTok อ่ะกะใส่แบบเท่ๆอะเนี่ยมาไซส์นี้หมดเลย
มอเตอร์ไซค์นะครับ ท่านมาเที่ยว
อืมแล้วกูใส่ไงอะ
มาจับจองเป็นเจ้าของบัตรสมนาคุณกันหรือยัง
ใช่แต่
ใบละ20 บาท
เออแต่มันเบื่อแล้ว
ฉบับละ200 บาท
เพราะว่าที่มีเยอะมาก
ท่านขอราบขอพร
ต้องไปแต่งใหม่
ขอบารมีกับหลวงปู่แล้ว
พอเวลาแต่งเนี่ยมันจะได้
สวัสดี
ถ้าเราแต่งบ่อย
ท่าน
ค่ะ
มันก็อาจจะ
อาจจะโชคดี
ขอบคุณจ้านางร้ายปากแดงได้9 ใบแล้ว9 ใบแล้ว
ถูกสร้อยคอทองคำ 1 เส้นหรือตู้เย็นพัดลม
เฮ้ย
เครื่องซักผ้า
ฮะ
รางวัลก็มีด้วยกัน 150 รางวัลด้วยกัน
ค่อย เนี่ยใส่ยาใส่ จะได้มียาติด
สวัสดีค่ะ
รางวัลจะออกในวันพรุ่งนี้
ได้9ใบแล้ว9ใบแล้ว
ในเวลา 4 ทุ่ม
เนี่ย
เขาดีคนออกทำไมอ่ะ
ดีคนออกฮะ
เออ
มันเริ่มที่จะบอกเยอะแล้วเมื่อวานผมทำแค่เนี้ย แม่ โดน ปิวเป็นลูกปืน
ไปแล้วค่ะค่ะค่ะ
เป็นเจ้าภาพเจ้าของบัตรสมนาคุณ
ขอบคุณพี่หนึ่งนะคะ
หมดแล้วหมดเลยนะครับเดี๋ยวหาว่าจะไม่บอก
พี่หนึ่งพรุ่งนี้ไปเที่ยวไหวไหมจ๊ะ
ตอนนี้คณะกรรมการก็ได้ม้วนต้นขั้วเพื่อจะจับในวันพรุ่งนี้
วัดใหม่ปิ่นเกลียว 13
ในค่ำคืนสุดท้าย
3 พฤศจิกา 70ลอยกระทง
รางวัลก็ออกในเวลา4 ทุ่มเดี๋ยวท่านสาธุชนซื้อหางบัตรไปถูกแล้ว ขึ้นเบอร์ได้
ไป แต่
คณะกรรมการอ่านไปเรื่อยๆ
อุ้ย5 ใบโหพี่หนึ่งขอบคุณค่ะ
จนครบ
ขอบคุณพี่หนึ่งมากค่ะเป็น
150 รางวัลเอาเชิญเลยครับแลกแบงค์
9 5เป็น 14แล้วค่ะ14ใบแล้ว 14ใบแล้ว
มีแบงค์ร้อยก็มาแลกแบงค์ย่อย
ขอบคุณพี่หนึ่งค่ะ
มีแบงค์พันก็มาแลกแบงค์ร้อยเพื่อจะทำบุญให้มันจะได้สะดวกคณะกรรมการก็ได้เตรียมไว้ให้กับบรรดาท่านสาธุชน
ขอบคุณพี่หนึ่งมากนะคะโหพี่หนึ่งมาโยนในชื่นใจมากเลย
ได้ทำบุญกัน ไม่ต้องไปแลกข้างนอก ตามร้านค้าก็เตรียมไว้หลายหมื่น 5,000 6,000 ในงานเทศกาลประจำปีปิดทองนมัสการพระป่าเรไร หลวงพ่อแดงสมเด็จโตพรหมรังสี ในพ.ศ.
สวัสดีคุณสุรินทร์ค่ะ คืนนี้ก็ดูในไลฟ์กันเยอะๆนะจ๊ะ
2568 ก็ย่างเข้ามาเป็นคืนที่สอง พูดไปไวเหมือนโกหก ที่ 7 ที่ 8ในค่ำคืนนี้ก็เป็นคืนที่สองของงาน ก็เป็นคืนที่สองของงาน ในวันพรุ่งนี้ก็เป็นคืนสุดท้าย ก็จบ3 วัน 3 คืนด้วยกัน งานก็จะจบในเวลาเที่ยงคืน คืนนี้ทางด้านมรสพสมโภช ก็รุ่งฟ้าบารมี พวกนี้ก็สีโพธิ์ทองไล่แอนซาวก็จะมาแสดงให้กับบรรดาท่านสาธุชน ได้ชมกันเป็นคืนสุดท้าย ในงานของงานประจำปีวัดบางกอก
มาคุยต่อค่ะพอดีจดงานก่อนว่าลอยกระทงปี 70นะคะ
กับผมเองถวายเสียง ปีนี้ก็เป็นปีที่สองในพ.ศ. 2568นี่แหละ เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ปีหน้าพ.ศ.
สวัสดีคุณเล็กค่ะ
2569 ในช่วงมีนาหรือกลางเดือน คณะกรรมการพร้อมกับคณะสงฆ์ก็จะประชุม จัดงานเดือนไหนต้นเดือน
ครับ
กลางเดือน
ไอปีผ้าเนี่ยตั้งไหน
3 คืน 3 วัน
ก็ตั้งบนนี้ไง
บนข้างบนเนี่ย
ด้วยกัน
ก็มันไม่มี
ใน
แต่
แล้ว
งานนมัสการปิดทอง
ถ้าเขามีเติมมาก็แล้วแต่เขานะ
พระป่าใดๆหลวง
เติมอะไร
เขาจะมีแบบว่าโต๊ะ
พ่อแดง สมเด็จโตพรหมรังสี
แล้วแต่เขาเลย
ถ้าไม่มีก็ตั้งบน
และเอารถมา ทางด้านรถมอเตอร์ไซค์
วันนี้มีโดมไม่มีค่ะวันนี้โล่งๆเลย
ไปจอดหน้าในโรงพิมพ์ รถใหญ่ก็ไปจอดที่โรงเรียน ได้จัดสถานที่ ต้อนรับให้กับบรรดาท่านสาธุชน
สวัสดีนะคะสวัสดีคุณแก้ว
จะเข้าห้องน้ำห้องสุขา
ค่ะ
ก็อยู่ทางด้านหลังศาลาการประเรียน ตอนนี้ท่านสาธุชนก็เริ่มหลั่งไหลกันมา ท่านสาธุชนมากันเรื่อยๆหลั่งไหลกันมาเยอะ
สวัสดีคุณสุมาลีค่ะ
หน้าโพศกก็มีกำลัง